สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ช่างตู่พามาดูอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เป็นขั้นตอนสำคัญของงาน โครงหลังคานะครับนั่นคือการทำ jig นะครับ ของโครงหลังคาของเรานะครับ อย่างที่เป็นที่ทราบกันว่านะครับ โครงหลังคา แห่งนี้นะครับ มีความยาวตัวยาวที่สุดนะครับ สามสิบเจ็ด เมตรนะครับ สั้นสุด ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ก็จะมีการเปิดงานการทำ jig นะครับ อย่างแรกก็ที่ท่านเห็นนี่นะครับ ก็คือในส่วนของการประกอบ jig นะครับ สิ่งสำคัญก็คือตัวระดับ ของการประกอบนะครับ ระดับน้ำจะต้องได้นะครับ ก็คืออย่างที่เห็นหน้างานก็มี slope สูงต่ำนะครับ แต่เราก็ต้องมีการใช้ เหล็กรองนะครับ เพื่อที่จะให้ระดับเป็นระดับราบที่ พร้อมในการประกอบนะครับ เพราะว่าถ้าเอาแป๊บค่อยไปประกอบแล้วเนี่ย ถ้ามัน ไม่เรียบนะครับ มันไม่ได้ระดับมันก็ทำให้ โจทย์ที่เรา ทำการประกอบจะมีการเอียงนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้กำลังหาลายลายแรกนะครับของ เอ่อ ของจั่วนะครับ ซึ่งเป็นที่ทราบกันแล้วว่าจั่ว ของหลังคาห้องนี้นะครับ มีความเอียงอยู่ที่สี่องศานะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เรื่องของ slope การเอียงนะครับ อย่างที่เรียนเพื่อนๆนะครับ หลังคาหลังนี้เป็นหลังคา slope หน้าหลังนะครับ ไม่ใช่โครงจั่วนะครับ คล้ายๆกับเพิงหมาแหงนนะครับ ในเรื่องขององศาที่ถูกต้องนะครับ ในกรณีที่ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็คือความ หนาของแผ่นเนี่ยนะครับ ถ้าโกดังเนี่ยก็ประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะครับ การวางองศาต่างๆนะครับ มีความสำคัญนะครับ ถ้าเอียงมากก็ส่งผลดีในเรื่องของการไหลนะครับ แต่ถ้าเอียงน้อยก็มีโอกาสที่ทำให้น้ำย้อนน้ำรั่วเข้าในขอบตะเข็บของ เมทัลชีทได้นะครับ ดังนั้นเราก็มาทำความเข้าใจกันครับว่า ในองศาของหลังคาที่พอเหมาะที่สุดนะครับ กับ slope หลังคาคล้ายๆเพิงหมาแหงนเนี่ย เอ่อ เราสามารถที่จะวางองศาได้กี่องศานะครับ ขั้นต่ำนะครับเพื่อนๆครับ ถ้า เราจะ ทำการเช็คองศาเนี่ย ตัวขั้นต่ำเลยคืออยู่ที่สามองศานะครับ สามองศาเนี่ยคือแผ่นจะต้องมีรอยต่อน้อยที่สุดนะครับ ก็คือแทบจะเอาไปชิ้นเดียวกันเลยนะครับ หรืออาจจะมีกำหนดให้ได้แค่สองรอยต่อนะครับ ของแผ่นเมทัลชีทนะครับ ขั้นต่ำสุดๆเลยนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับ ที่นิยมกันใช้ก็ประมาณก็ประมาณสักห้าองศาหกองศานะครับ ในกรณีที่เป็นเพิงหมาแหงนนะครับ เพราะว่าถ้าทรงนี้ถ้าเอียงเกินไปก็ไม่สวยนะครับ ประมาณสักห้าองศาหกองศานะครับ ก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าขั้นต่ำจริงๆเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆใช้ได้เลยนะครับสามองศานะครับ ใช้ในการทำงานได้เลยนะครับ ผมทำมาหลายหลังแล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ในเรื่องของการรั่วนะครับ ส่วนสำคัญของงานการการที่รั่วเนี่ยคือน้ำเท่าไหร่ไม่ทัน ถ้าแผ่นบางนะครับ เขาเขาก็จะกดในส่วนที่เป็นรอยต่อนะครับ มันก็จะสามารถ ซึมไปตามตะเข็บนะครับ มีน้ำหยดลงในพื้นโกดังได้นะครับ สรุปนะครับก็คือนะครับระนาบนะครับของการ การประกอบของจิกประกอบนะครับ ต้องได้ระดับนะครับ การหาลายองศาต่างๆนะครับ การดึงฉากดึงมุมอนุญาตได้นะครับ ขั้นต่ำสุดๆนะครับ ก็คือที่ห้าองศานะครับ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเลี่ยงไม่ได้เลยก็สามองศาก็พอยอมรับได้นะครับ ตอนนี้กำลังเปิดลายแรกนะครับ โครงหลังคาแห่งนี้นะครับ เหล็กหลักนะครับเหล็กหลักสี่นิ้วนะครับ ตัวนอนกับลูกแซกก็สองนิ้วนะครับ ลูกแซกก็คือตัวเอียงๆนะครับ ส่วนแปรนะครับพูลินก็เป็นเหล็กกล่องขนาดสองคูณหกนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ใช้ตัว C นะครับ เนื่องจากว่าตัว C มีปัญหานะครับ ในเรื่องของ การสะสมของสิ่งสกปรกนะครับ พวกฝุ่นพวกอะไรพวกนี้สามารถไปสะสมอยู่ในร่องตัว C นี้นะครับ ก็ทำความสะอาดยากครับ เรื่องฉากเรื่องมุมเป็นเรื่องสำคัญนะครับของการเปิดจิกนะครับ ถ้าไม่ได้ฉากในมุมการประกอบขึ้นมา เช็คง่ายครับโกดังที่ไม่ได้ฉากเมื่อเอาขึ้นไปติดตั้งแล้วนะครับ ตัวดิ่งจะไม่ทำแนวดิ่งกับ กับพื้นโลกนะครับ ดังนั้นจะต้องเช็ค เรื่องขององศา เรื่องของการเอียงนะครับ
เราบ่เป็นหยัง
เมื่อกี้เราได้ขอบบนแล้วนะครับ
ได้ได้พอล่างๆเห็นอยู่
นี่เรากำลังหาขอบล่างนะครับนี่ครับ
ขีดเส้นขาวเลย
เช็ค สองแนวนะครับ
เอออ่ะขีด เออขีดตามเลย
นี่เราได้เส้นฉากแล้วนะครับ จากเส้น ตามยาวนะครับ ได้แนวยาวแล้วเรามาหาแนวแนวตั้งนะครับ สองส่วนสำคัญนะครับสองแนวครับ แนวนอนกับแนวตั้งแนวตั้งเพื่อที่จะหา slope ของหลังคานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้กับช่างสมานด้วยนะครับ คลิปนี้ช่างตู่ขอบคุณมากครับ